คิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไวตอนนี้ตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไว
นี่ก่อนจากกันฉันขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมพวกนายช่วยกินอันนี้คนละอันได้ไหมฉันอยาก
อะไรเหรอ
เลี้ยงส่งฉันหน่อยนะ
ไอ้ทุกคนไม่ต้องกลัวในนี้มียา บ้า
ไอ้ยี่นี่เมาแล้วไอ้ยาเธอไปกันเลยเว้น
เดี๋ยวว่างๆบินไปเยี่ยมนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะส่งจดหมายมาให้
ได้เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
สหายของข้า ไว้เจอกัน
เยี่ยมดีนะ
ไอ้ยาเธอ เพลงได้มาก เออ
ปกติไม่มีใครใช้ลิฟต์นะ
โอ้ มาเอามามาโอ้เต็ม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 สินะเรา ไปฝากก่อน ไม่ใช่ไปฝากเราไปไปแลกแลกเป็นนี่ก่อนเพราะว่าเราจะไปลูกน้องเราหนักๆเลย เดี๋ยว เอาละ ข้ารวยที่สุดแล้ว
อ๋อกี่ชิ้นดีดี
เอาเลยตามสบาย
เอาหกสิบสี่ชิ้น
ยี่สิบ
เอ็ดเวิร์ด
มึงกล่าวจนเลยเหรอ
พ่อมึง เอาพอประมาณเอาพอประมาณ
ยี่
ยี่สิบมีนายด่าลูกน้องเลยเหรอ
อ่ามันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีขีดจำกัดนะนะ
ให้หกสิบสี่ชิ้น
อ๋อฉันจะบอกว่าเอ่อเลเว่นจะไปกับฉันด้วยนะ
เออเลเว่นจะกลับด้วยเหรอ
ใช่ฉันมีงานให้เลเว่นทำน่ะ
โอ้ทีนี้ด้วยเลเว่นนายมีงานแล้วนายจะ ไม่โดนรถไฟชนแล้ว
ที่นั่นไม่มีรถไฟเลเว่นสบายใจได้ มีแต่ม้า
โอ้โห พี่ใช่พี่แจงแมคโครไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่า
เย่แจงแมคโครเย่
ใช่พี่ไก่ไหมครับ
เย่ เย่พี่ไก่ เย่พี่ไก่
เออ
เย่พี่ไก่แมคโคร
เออไก่ไม่
ไก่แมคโคร
เย่พี่ไก่ลูกเก้าเย่พี่ไก่
เย่
เฮ้ยไก่ เค เอฟ ซี
ลูกเก้า เฮ้ยเย่พี่ไก่พ่อเก้าเย่เย่พี่ไก่พ่อเก้า
เราต่อตัวกันไหมสูงๆไปเลยสโนอุ้มฉันหน่อยสิ อ๋ออุ้มคนอื่นก่อนเลย เอาละ
โอเคไปกัน
อ่า
ไปกันเถอะ
แล้วแล้วเอาเด็กมาด้วยไหมน่ะ
ไม่เป็นไร
มาด้วยไหม
เดินเดินเอานะ
ไอ้หนูเจอกันนะ
เจ้าหนูเดินตามนะ
ลงไปละ
ไว้เจอกันเจ้าหนู
พวกเราควรไปหาที่ถ่ายรูปกันก่อนไหม
เราเจอกัน ได้
ได้ได้ได้ถ่ายตรงไหนดิ
ไปชั้นในมีกล้องหรือเปล่า
มี
อ้าวเราจะอ๋อเดี๋ยวค่อยหาคนถ่ายให้แล้วกันอาเธอร์ฉันเตือนนายแล้วนะมันมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะ
แต่ให้กูแต่ให้กูแต่ให้กู
เฮ้ย
ได้ไงอ่ะ
อาเธอร์ในกรีดเหรอ
เฮ้ย
เอาอีกอาเธอร์อาเธอร์ฉันเตือนนายแล้วนะเอาอีกอาเธอร์อีกทีนึง
เอาอีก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 เอา
เธออีกทีเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอา emerald เอา emerald เอา emerald
ร้อยพันหมื่นสองหมื่นหนึ่งพัน
เอามาใช้ให้หมดเลยเล่นคาสิโนให้หมดเลยริชาร์ด
ไม่เอาเดี๋ยวมัน
อย่าให้เสียหน้า
เสียไปแล้ว
นี่ก่อนจากกันฉันขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมพวกนายช่วยกินอันนี้คนละอันได้ไหมฉันอยาก
อะไรเหรอ
เลี้ยงส่งฉันหน่อยนะ
ไม่ทุกคนไม่ต้องกลัวในนี้มียา บ้า
ไอ้ยี่นี่เมาแล้วไอ้ยาเธอริชาร์ดมาแล้วเรากินจะกินพร้อมกัน แล้วใครจะชุบวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวฉันกินกินทีหลังแล้วกันนะเอาไปอีกอันนึง ต้องล้ม เฮ้ยไม่ต้องชุบดีกว่าเราไปดีกว่า
ไปส่งเดวิดกลับบ้านกัน
ไป
ไปส่งเดวิดกลับบ้าน
เธอเป็นการอำลาอีกอย่างหนึ่ง
ว่าไง
เราต้องกระโดดจากนี้ลงน้ำ
เอาสิ ฉันกล้า <laughs> ตายไหมนั่นนะ
รออะไร อะไรเหรอทำอะไรกันนะ
อ่ากระโดดลงไปนะ เลเว่นไปกันเถอะฉันจะไม่ตีนายฉันจะยืนอย่างนี้ ไปเลย
โอ้เปียกชุบไปหมดเลยเอา
ตายกันหมด
อยากให้พี่กับพี่ชมพูคบกันจริงๆเอ้า คบคบกันอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เรียบร้อย
ใครมันปล้นเงินน่ะ
เอา เอาล่ะเรารีบไปส่งท่านเดวิดกันเถอะเดี๋ยว
โอ้โดนปล้นโอ้
กับรถเนี่ย เราเราไปส่งท่านเดวิดกันก่อนดีกว่า
สล็อตก็เสียเงินก็โดนปล้น
เอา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 ไปเอาไปเอาไป
อ๋อไอเจ้าของเดวิดเอง
โอ้ยไอ
ไอ้อาเธอร์
โอเคกูรู้แล้วใครผิด
โอ้ยก็บอกสิบเหรียญ คุยกันได้ไหนไปเราไปส่งพี่เดวิดกัน
ไปยัง
ฉันว่าฉันคงไปไม่ได้แล้วฉันฉันไม่ไหวแล้วฉันปวดหัว
อ่างั้นไปนอนเถอะ
นี่ไงตรงนี้เองเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยสถานีเอง
คบกันยัง มากันครบยัง
เอาคนนี้อ่ะริชาร์ดล่ะ
อ่าริชาร์ดล่ะอ๋อ
นี่ไงมาแล้ว
งั้นฉันไปก่อนนะ
อ้าว
โชคดี
ไว้เจอกันครับผม
ไปเจอกัน
โชคดี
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 เดินทางดีๆนะอย่าโดนอย่าโดนมาอย่าโดนมาเฟียบนรถไฟอีกล่ะ
อืม ไม่มีหรอก ไปกันเลยเว้น
เดี๋ยวว่างๆบินไปเยี่ยมนะ
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะส่งจดหมายมาให้
ได้เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน
บาย
บ๊ายบาย
สหายของข้า
บาย
ไปเจอกัน
เยี่ยมดีนะ
ไอ้เหี้ยอาเธอร์ อาเธอร์มันไปไหน
มีคนจะแข่ง
งั้นระหว่างนี้ฉันนอนก่อนนะ เลเว่น
อืมได้ ฉันก็เหมือนกัน
ไปแล้วครับทุกคน จบโลแล้วเดวิด ปึ๊บ ถ้าผมออกตรงนี้มันกลับมาอีกทีไม่น่าจะเป็นอะไรใช่ไหมไม่เป็นไรถ้าเป็นอะไรอย่าให้หมอมาเนี่ย โอเคทุกคนเดวิดจบโลเป็น อ่าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับบอกลาลูกน้องเรียบร้อยแล้วก็พาเลเว่นไปด้วยเศร้าไม่ต้องเศร้าแหม เดี๋ยวก็ได้เจอเดวิดอีกปีหน้าก็จะมีน้องยีนอยู่ในนั้นด้วยมีทุกคนแหละใน บี ดี ซี อ่ะใช่แต่น่าจะต้องเป็นปีหน้าทุกคนต้องเคลียร์ซีรีส์อื่นให้จบก่อนจะเลิกแค่ไหนสุดท้ายก็เศร้าจริงมันจากลากันไงทุกคน ก็เดี๋ยวเราพูดคุยกันสักพักนึงแล้วเดี๋ยวเราไปละทุกคนอยากให้ลูกน้องมาเล่นซีรีส์ด้วยทุกคนเลยก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองติดต่อไปทีละคนแต่ว่าเลเว่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะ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 ดึงมามาด้วยหรือเปล่าอืมรอดูอีกทีเพราะว่าในในในโลเนี่ยก็คือเลเว่นมากับผมใช่มีงานให้ทำโอเคทุกคนน่าจะถึงเวลาอันควรแล้วก็เรา ไว้เจอกัน เสาร์หน้านะครับโอเคสำหรับใครชอบไลน์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับสำหรับไลน์นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเจอกันครับก็หัวใจสีม่วงคนละดวงด้วยบ๊ายบายครับลูกน้องตัวรถไฟก่อนปิดไลฟ์ครับเออดีเนาะเลเว่น โอเคไปแล้วครับทุกคนเจอกัน บ๊ายบายครับ
เอย yo what up I don't pressure ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนกูก็ยังไหวพร้อม see you later ถ้ากูเป็นแค่ตำราหรือแค่ปากกามึงก็แค่ paper แล้วมึงไม่ต้องทำขึงอืม Get the fuck out.